ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะมีการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งคณะการบริหาร อาตมาไม่ได้มีสิทธิ์ในการเลือก แต่การเลือกตั้งทุกครั้ง ตั้งแต่ระดับล่างถึงระดับสูงนั้น จะต้องมีวิธีการเลือกตั้ง อันเป็นหัวใจของการเลือกตั้ง คุณสมบัติที่ท่านทั้งหลาย จะต้องพิจารณา ว่าผู้ที่ท่านจะเลือกนั้น จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร อาตมาก็จะแนะนำให้ แล้วไปพิจารณากันเอง วิธีการดูคนที่จะมาอาสารับใช้ คือดูสุขภาพ วิชาการ ประสบการณ์ การประสาน การปะทะ การมีสัมมาคารวะ วาทะในการปราศัยและประชุม กลุ่มเพื่อร่วมงาน ผู้ให้การสนับสนุน ต้นทุนความเป็นอยู่ รู้ขนบธรรมเนียมประเพณี รู้พระราชพิธีของสถาบันพระมหากษัตริย์ เจนจัดในภาษาสากล หนึ่ง สุขภาพ ต้องดูคนจะมารับใช้เรา สุขภาพในสองวิชาการ เขาจบอะไรมา การประสาประสบการณ์ ผ่านอะไรมาการประสาน ต้องเป็นนักประสาน การปะทะบางทีต้องมีเรื่องปะทะกันบ้าง มีความเด็ดขาดอาจองค์ขนาดไหน การมีสัมมาคารวะเป็นคนสุภาพอ่อนน้อม วาทะในการปราศัยและการประชุมอันนี้สำคัญ กลุ่มเพื่อนร่วมงานเขามีพวกขนาดไหนมีความเชี่ยวชาญในกลุ่มขนาดไหน เอ่อ ในกลุ่มเพื่อนร่วมงานผู้ให้การสนับสนุนมาถึงเอกชน เอกชน ที่จะให้การสนับสนุน ต้นทุนความเป็นอยู่ถ้าเขารวยเกิน วิชาการถ้าเขารวยเกิน เงินเดือนของเขา ความอยู่ของเขาก็ใช้ไม่ได้โกง นี่ต้นทุนในการเป็นอยู่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณี การที่เขาจะต้องมาเป็นผู้นำ ต้องรู้ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีรู้พระราชพิธีของราชวงศ์ ของพระมหากษัตริย์ ต้องศึกษา และมีความเจนจัดในภาษาสากล เพราะฉะนั้นจึงฝากท่านทั้งหลายในการเลือกคน ตั้งแต่ระดับล่างจนถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้เป็นวิธีในการพิจารณาแล้วท่านจะตัดสินใจได้ถูก ไม่ใช่เลือกเพื่อนที่รักพรรคที่ชอบอย่างเดียวไม่ใช่เพราะมันจะเป็น ความเจริญและเป็นการทวงความเจริญของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย